สวัสดีครับก่อนอื่นเลยขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมนายเฉลิมพลสมิโตมลนักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับวันนี้ถือว่าได้รับโอกาสดีมากเลยนะครับที่อาจจะได้มาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมกัลยาณิวัฒนาเฉลิมพระเกียรตินะครับท่านภานุรังษีคงธนกิตกรขอเข้าสู่คำถามเลยนะครับคำถามแรกครับท่านผอ.ครับอยากจะถามผอ.ว่าท่านมีวิธีการปฏิบัติตนสู่ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพอย่างไรนะครับ
ครับ ในส่วนของความสำคัญนะครับในการเป็นผู้บริหารมืออาชีพนะครับอันแรก ก็คือในเรื่องขององค์ความรู้ในการบริหาร นะครับ ในส่วนขององค์ความรู้ของการบริหารเนี่ยเราจะต้องมีองค์ความรู้ว่าในด้านการบริหารที่เกี่ยวกับ การศึกษาเนี่ยมันต้องมีความรู้ด้านใดบ้างนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือในเรื่องของนโยบายนะครับซึ่งเราจะต้องนำในส่วนของนโยบายเนี่ยมาดำเนินการในโรงเรียนนะครับโดยที่ ในการพัฒนาทั้งในเรื่องของ ด้าน ความรู้และด้านนโยบายเนี่ย จะต้องมีกระบวนการที่เป็นระบบก็คือจะต้องนำความรู้และนำในส่วนของนโยบายมาพัฒนาองค์กรให้มีผลงานนะครับหรือว่ามีผลการดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายที่หน่วยงานต้นสังกัดได้ ให้ความต้องการไว้นะครับนอกจากนั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนานะครับก็คือในส่วนของการวิเคราะห์สภาพพื้นที่หรือว่าวิเคราะห์สภาพของบริบทของพื้นที่นะครับทุกครั้งหลังจากที่เรามีองค์ความรู้นะครับแล้วก็เราทำงานได้อย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะมีสภาพบริบทที่ไม่เหมือนกัน ในการวิเคราะห์สภาพบริบทเนี่ยเราก็ต้องใช้ในรูปแบบของ วิธีต่างๆนะครับมันมีวิธีอยู่ใน ที่เราได้เรียนมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ SWOT analysis นะครับที่เอานำมาใช้นะครับในการวิเคราะห์จุดแข็งหรือจุดอ่อนของ พื้นที่ตรงนั้นนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับก็คือการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับเราต้องเข้าใจว่าทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของสังคมทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงความรู้ในเรื่องของ การศึกษานะครับซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำการศึกษานะครับอย่างต่อเนื่องทำการ ดูว่าบทความทางด้านของงานทางวิชาการเนี่ยนะครับปัจจุบันเขาเป็นยังไง กระบวนการจัดการการสอน กระบวนการวัดการประเมินผลนะครับ รวมถึงในส่วนของการบริหารจัดการที่มันเป็นระบบเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันมียังไงบ้างนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะหลอมรวมมาแล้วก็จะทำให้ เรามีการพัฒนาการบริหารจัดการ ของสถานศึกษาทำให้เป็นผู้บริหารมืออาชีพได้ครับ
ครับจากที่ได้ฟังการปฏิบัติตนนะครับสู่การเป็นผู้บริหารมืออาชีพนี่ถือว่าท่านได้ปฏิบัติตนแล้วก็เรียนรู้นะครับอย่างไม่มีสิ้นสุดจริงๆครับครับคำถามต่อไปนะครับขออนุญาตถามท่านผอนะครับว่าท่านมีเทคนิคในการบริหารทีมงานและก็การบริหารชุมชนอย่างไรบ้างครับ
การบริหาร ทีมงานแล้วก็บริหารชุมชนเนาะสิ่งสำคัญของการเป็นผู้บริหารเลยแล้วก็เป็นหลักการสำคัญที่ผมคิดว่าทุกคนควรจะต้องถือ เป็นการปฏิบัติก็คือหลักธรรมาภิบาล นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของนิติธรรม นะครับคุณธรรม นะครับความโปร่งใสการมีส่วนร่วม การมีความรับผิดชอบแล้วก็ความคุ้มค่านะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะใช้ในการปฏิบัติงาน ซึ่งในการสร้างทีมงานนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าสมมติเราปฏิบัติได้ตามหลักของ ธรรมาภิบาลทั้งหมดนี้นะครับผมเชื่อว่าในการทำงานเนี่ยก็จะมีความราบรื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานร่วมกับชุมชนนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่า สถานที่ ที่เรามาทำงานนะครับสถานศึกษาตรงนี้เป็นที่ของชุมชน นะครับเป็น คุณสมบัติของชุมชน เราอย่าคิดว่ามันเป็นคุณสมบัติของเรานะครับแล้วเราก็นำในส่วนของหลักของการมีส่วนร่วมเนี่ยเข้ามาใช้ในการบริหารก็คือเราพยายามให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางนโยบายนะครับ ในเรื่องของการหาเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายผู้ปกครองนะครับเครือข่าย หน่วยงานราชการในพื้นที่นะครับหรือว่าเครือข่ายของปราชญ์ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ เราให้เขามามีส่วนร่วมในการร่วมกันพัฒนาคุณครูนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการพัฒนาร่วมกันนะครับซึ่งเขาจะมีความภูมิใจแล้วก็จะทำให้เขาสนับสนุนโรงเรียนอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับและคำถามสุดท้ายนะครับอยากจะถามท่านผู้อำนวยการนะครับว่าท่านผู้อำนวยการนะครับมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่ทำในการทำงานนะครับเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จครับ
ครับผม ในส่วนของการทำงาน นะครับสิ่งสำคัญของการเป็นผู้บริหารที่เป็นผู้นำขององค์กรเนี่ยสิ่งสำคัญเลยอันที่หนึ่งก็คือ ในเรื่องของวิสัยทัศน์ นะครับในการวิสัยทัศน์ซึ่งเราก็จะดำเนินการตามนโยบายนะครับแล้วก็บริบทของสถานศึกษาตรงนั้น ในส่วนของการวางวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะต้องเป็นวิสัยทัศน์ที่สร้างมาร่วมกัน กับ คณะครูและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะครับ โดยที่วิสัยทัศน์ตัวนั้นจะต้องเป็นวิสัยทัศน์ที่ ทุกคนในองค์กรมีเป้าหมายร่วมกันนะครับ อันนี้คืออันที่ 1 อันที่ 2 ก็คือกระบวนการการทำงาน กระบวนการการทำงานเนี่ยจะต้องเป็นกระบวนการที่เป็นระบบนะครับ ก็คือจะต้องมีการวางแผนในการทำงาน การปฏิบัติ การติดตามตรวจสอบ รวมถึงการปรับปรุงแก้ไขที่สามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้ มาดำเนินการ ให้เป็น Data นะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบเพื่อพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการพัฒนางานอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คือหลังจากที่ เราได้พัฒนาระบบของการทำงานแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหา หรือว่าเราจะเห็นในส่วนของจุดอ่อนของการทำงานอยู่เสมอนะครับ ตรงนี้เราก็ หาแนวทางในการพัฒนากระบวนการทำงาน ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยที่ในการพัฒนาตรงนี้มันต้องสอดคล้องกับตัวของเราเองด้วยว่า ตัวของเราเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของกระบวนการทำงาน รวมถึงเราต้องมีการผลักดันทีมงานของเรา ก็คือคุณครูของเราเนี่ยให้มีการขับเคลื่อนไปพร้อมกับตัวเราเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ผลสุดท้ายก็คือ ในส่วนขององค์กรของเราเนี่ยมันก็จะพัฒนาไปร่วมกันนะครับ ก็จะส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กรภาพรวมทั้งหมดครับ
วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนสู่ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพเทคนิคในการบริหารทีมงาน เทคนิคในการบริหารชุมชน และก็ปัจจัยในการทำงานที่นำไปสู่ความสำเร็จนะครับ